คือบางเพจอะ มันไม่ใช่เพจของเรานะ ถึงแม้ว่าจะเอารูปหรือวิดีโอของเราไปโพสต์อะนะ เพจหลักๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะผู้ติดตามระดับ แสนนะนะ แล้วก็ ให้ดูที่ว่า ถ้าเป็นเพจของเราอ่ะ มันจะมีไลฟ์สดนะเราจะไลฟ์สด แต่ถ้าเป็นเพจอื่นที่ไม่ใช่เพจเราอ่ะเขาจะ ไม่สามารถไลฟ์สดและเป็นหน้าเราได้อ่ะ เป็นไม่สามารถไลฟ์สดและเป็นตัวของเราได้นะ แล้วก็ให้ดูที่ว่า แต่ละเพจอ่ะเรามีหลายเพจแต่ว่าแต่ละเพจอ่ะ เราจะโพสต์ โพสต์เนื้อหาไม่ซ้ำกัน เราจะเราจะไม่เอาคลิป หรือรูปอีกเพจหนึ่งอ่ะไปโพสต์ซ้ำอีกเพจหนึ่ง เราจะโพสต์แบบว่า คลิปหรือว่ารูปไม่ซ้ำกัน คือถ้าโพสต์ซ้ำเนี่ย คลิปซ้ำๆมันนะ อ่ามันนั่นไม่ใช่เพจเรานะ คือถ้าเป็นเพจเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะอาเป็นชุดชุดเดียวกันอย่างเงี้ยแต่ว่าการโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ย รูปภาพอะรายละเอียดรูปภาพอะ มันจะไม่ซ้ำกัน อืมแล้วก็ คือหมายถึงว่าเป็นรูปอ่ะบางทีชุดเดียวกันแหละ เราถ่ายไว้หลายรูปแต่เราโพสต์หลายเพจแต่ว่า เราจะไม่โพสต์รูปซ้ำกันคือเราอาจจะแบบว่าเปลี่ยนท่าทางการโพสต์เป็นอีกแบบหนึ่งอ่าอย่างเช่นเราอาจจะแบบเอ้ย คือชุดอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะบางทีบางรูปเราก็นั่งอย่างนี้แต่บางรูปเราก็อ่ะเอามือเท้าคางบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่ามันจะไม่ซ้ำกันไง แต่ถ้ารูปซ้ำกัน หรือว่าคลิปเนี่ย เราแทบไม่เอาคลิปจากอีกเพจหนึ่งอะไปลงอีกเพจหนึ่งเลยนะ เราก็จะโพสต์ใหม่เลยแล้วบางทีเราก็เปลี่ยนชุดใหม่เลย มันจะไม่มีแบบว่าเนื้อหาซ้ำกันไม่มีเลยนะ อันนั้นคือ คือเพจเรานะ คือถ้าถ้าดูแล้วอ่านรูปมันไม่ซ้ำอ่ะแล้วก็คลิปไม่ซ้ำอ่ะ นั่นแหะเพจเราแต่ถ้าแบบซ้ำๆซ้ำๆกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ เราไม่เราไม่เคยลงคลิปซ้ำเพจกันนะคลิปเดียวกันไปลงอีกเพจนึงไม่มี ไม่เคยลงแล้วก็ คือ เราแทบไม่ค่อยว่างตอบแชทใครด้วยนะ เออคือ เพราะว่า คือถ้าตอบอะเราคงตอบนานๆทีอะ เหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้คุยแชทกับใครแบบ แบบว่าเอาเป็นว่าเราไม่เคยคุยจีบแชทกับใครอะ จีบแบบว่าโอ้โหแบบตลอดเวลาจีบแบบเป็นแฟนหรือว่าโอ้โหพูดหวานๆในแชทอะไรอย่างเงี้ย อืม เราอาจจะตอบเป็นบางโอกาสแต่เราไม่ไม่ตอบแบบว่าโอ้โหคุยแบบ อ่าหวานๆหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่เคย แชทขอเงินใครนะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่าเราแชทคุยแล้วขอเงินเนี่ยไม่ใช่เรานะเพราะว่าเราก็สามารถ สร้างรายได้หาเงินได้ด้วยตัวเองอะเราไม่ต้องไปขอเงินใครนะอืมเพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครแชทแล้วไปขอเงินเนี่ยอย่าไปให้นะ ไม่ควรให้เลยเพราะว่า มันไม่ใช่เรา แล้วก็สังเกตว่าถ้าเป็นเราเนี่ยก็คือว่า อ่าถ้าเป็นเราเนี่ยก็คือว่า ให้ดูแบบว่า วิดีโอวิดีโอคอลคุยเลย เห็นหน้าเลยว่าใช่เราหรือเปล่า อืม ถ้าเขาถ้าเขาขอเงินนะถ้าคนคนนั้นเขาขอเงินน่ะ ให้วิดีโอคอลเลยดูหน้าเลยว่าใช่เราหรือเปล่า เพราะเราไม่เคยแบบว่าแชทแล้วขอเงินใครนะ อืม เพราะว่าเราเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาภายหลังด้วยไม่เคยแชทขอเงินใครหรอกเพราะเราหาเงินได้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่านามสกุลของคนที่จะโอนไปอ่ะเราไม่ได้บอกชื่อจริงนามสกุลจริงนะอ่านามสกุลเราก็คือนามสกุลสัจกุลนะ อ่าเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็นชื่ออื่นเนี่ยไม่ใช่เราแหละ อืม อันนี้คือนามสกุลเรานะ เพราะฉะนั้นก็ คืออย่าไปโอนเงินให้คือถ้ามีแบบโปรไฟล์เราหรือว่าเพจแบบหน้าตาเราอะ ไปแชทแล้วขอเงินเนี่ยอย่าให้ ไม่ไม่ต้องให้เลยนะ เพราะว่าเราไม่เคยขอเงินใครนะ อืม แล้วเราก็ คือเราก็ไม่เคยตอบเม้นต์หวานๆกับใครนะแล้วก็ไม่เคยให้หัวใจไม่เคยให้หัวใจใครเลยนะ อ่า อันนั้นคือถ้าถ้าอย่างนั้นก็คือไม่ใช่เราละ เราก็ไม่เคยแบบว่า ไปคุยพูดจาหวานๆจีบกับใครในแชทนี้ก็ไม่ไม่เคยคุยจีบกับใครนะ เต็มที่ก็อาจจะตอบแบบว่าที่จำเป็นนานๆทีแบบแต่ก็ไม่เคยคุยกับใครแบบเป็นจีบแบบเขาเรียกว่าจีบเลยอะหรือว่าไม่เคยขอเงินถ้าเราไปคุยหวานๆในแชทเนี่ย เป็นแบบทำนองแบบหวานๆเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย เออไม่ใช่เราแหละ อืมเพราะฉะนั้นคือถ้าเราไปคุยหวานแล้วเราไปขอเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรานะ อืมก็ คือคุณคุยกับคนอื่นแล้วแหละที่ไม่ใช่เราอะ เออแล้วถ้าขอเงินเนี่ย มันไม่ใช่เราแล้วนะ เป็นคนอื่นแล้ว แล้วถ้าเราเราจะย้ำเลยว่าถ้าจะดูอีกทีหนึ่งก็คือว่า วิดีโอคอลคุยไปเลยว่ามันใช่หน้าเราหรือเปล่า อืม แล้วก็ฟังเสียงอ่ะ บางทีเอาเขาอาจจะคนหน้าเหมือนก็ได้ แต่ฟังเสียงเลยว่าเสียงมันใช่เราไหม เพราะเสียงคนเรามันก็ไม่ มันก็ไม่เหมือนกันละ มันยากที่มันจะเหมือนกันนะ น้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ที่บอกไปว่านามสกุลเราก็คือนามสกุลสัจกุล ถ้าคนอื่นเข้ามาให้ โอนตังเข้าบัญชีเขาอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่นามสกุลเราเนี่ย ก็ ไม่ใช่ละ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่า คือ สมัยเนี้ยคือบางทีอ่ะเขาก็เอารูปของผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ย ไป มันมีข่าวออกกันตั้งเยอะแยะนะ ออกกันแบบโอ้โหแบบ บางทีก็โพสต์บอกกันเลยว่าเฮ้ย มีข่าวแบบเรื่องเนี้ยที่ว่า คือไม่ตรงปกแล้วก็ไปให้โอนตังอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตัวของเขาอะเขาลูกคนอื่นไปอย่างเงี้ยเราไปให้มันก็มีอยู่ให้เห็นเยอะนะข่าวอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ต้องดูดูให้ดีๆอะว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม ก็ อันนี้ก็มาบอกให้ฟังนะว่า ว่าอย่างนี้นะ